อ่าสวัสดีพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะครับ เป็นวันที่ สิบแปด นะครับ อ่าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับมื้อนี้อีสานพาเลาะครับสิพาไป อ่าเลาะตลาดสดนะครับ ตลาดนานาเจริญครับมื้อนี้หลังสงกรานต์ก็ อ่าฝนตกพอดีครับอ่า จะแวะไปหาวัตถุดิบครับมื้อนี้ลองมาเบิ่งครับเงินสองร้อยสิซื้อหยังได้แน่นะครับ พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ อ่ามื้อนี้อ่าเมนูก็คืออ่าจะมาพากันมาเฮ็ด สิเฮ็ดลาบนะครับเฮ็ดลาบ ลาบเนื้อนะครับมื้อนี้นะฮะ นะครับอ่าในตลาดนะครับ หลังจากสงกรานต์ก็เงียบเหงานิดนึงนะครับ ก็จะสังเกตว่าเส้น อ่าลูกอ่าคนไม่จับจ่ายใช้สอยเนี่ยเบาตาแสดงว่า อ่ากับสงสงกรานต์เนี่ยก็ใช้เงินเบิดนะครับ ในตลาดก็จะเหลือ อ่า ร้านค้าบ่ บ่หลายร้านปานใดนะครับ ปกติหนาแน่นก็นี่นะครับนะฮะสังเกตว่ามื้อนี้มา มาเทื่อนี้นี่คนย่างหน่อยนะครับอ่ะลองเอาแวะลองดูครับว่าสองร้อยเนี่ยเขาที่ซื้ออิหยังได้แน่นะครับ อันดับแรกนะฮะ อ่าแวะสำรวจร้านค้าร้านผักสดก่อนนะครับร้านผักสดร้านเนื้อนะครับ ร้านขายเนื้ออยู่นี่จะมีสองสองร้านนะครับ ลองดูว่าร้านไหนที่ อ่าสดกว่าหมู่นะครับอ่าราคาเนื้อมื้อนี้นะครับ อ่าราคานะฮะที่สังเกตดูก็ อยู่ประมาณกิโลละสองร้อย อ่าสามร้อยครับ นะฮะ เนื้อธรรมดาครับสองร้อยเอ่อ สองร้อยห้าสิบนะครับ แต่เป็นถ้าเนื้อติดมันนี่สามร้อยนะครับอ่ะเนี่ยนะ เนี่ยโอ้มีผู้สาวมาเรียกกุ้งนะครับ สงสัยจะไปกินกับผู้บ่าวนะครับเนี่ย นะอันนี้ก็นี่ฮะโอเคนะฮะร้านนี้นะฮะที่เป็นร้านประจำนะครับนะฮะ อ่าดูเอาเนื้อนี่ก็ค่อนข้างจะ ถือว่าใช้ได้เลยล่ะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้บ่เอาหลายครับมื้อนี้จะแค่เอาแค่ครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลนะครับ ประมาณสักร้อยนะครับ ร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับร้อยยี่สิบห้าบาท นะโอเคก็ ย่างสำรวจก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับกลับแวะกลับมาซื้ออีกทีหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวก็ไปซื้อผักสดก่อนนะครับเปิดผักสดก่อน นะครับในนี่ก็ พวกกุ้งสดๆนะครับปลาสดๆพวกนี้ก็ มีให้เลือกนะครับ นะฮะ ตลาดนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งนะครับที่ มีคนมา ใช้บริการนะครับหลายนะครับ เนื่องจากมีพื้นที่ที่จอดรถนะค่อนข้างจะจะค่อนข้างหลายนะครับ อันนี้ก็ร้านปลานะครับ ซึ่งปกติก็มาซื้อร้านนี้ประจำนะครับไม่ใช่น้ำยาขนมจีนนะฮะน้ำยาปลานะครับ แต่ว่าวันนี้บ่ได้ บ่ได้อุดหนุนครับวันนี้ที่ ซื้อเฮ็ดลาบอย่างเดียวนะครับโอเคนะครับลองไปล็อก ยางสำรวจอีกล็อกหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปไปซื้อผักนะครับ ซื้อผักอีกร้านร้านร้านข้างหน้านะครับ อ่ะนี่สาวพม่านะครับเบิ่งครับงามบ่ครับเนี่ยโอเคโอเคแอบเบิ่งสักหน่อยนะครับแอบเบิ่งหน่อยนะครับนี่กับปลาหมึกนะครับ อ่าโอเคครับใกล้จะฮอดแล้วใกล้จะฮอดร้านผักนะครับที่ อ่าร้านประจำที่เคยซื้อนะครับลองเบิ่งครับมื้อนี้ผัก สิราคา แพงปานไหนนะครับลองดูว่าร้อยหนึ่งที่ได้ประมาณสักกันอ่านะครับเรียกเรียกเรียกเนี่ยเรียกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกเสร็จแล้ว ถ้าให้ไอ้ มินออนไลน์เป็นคนใส่ ถุงให้โอเคหมอนี่แหละครับหมอโอเค อ่าบัดนี้หมอว่าร้อยร้อยหนึ่งนะครับมีต้นหอมผักชี สะระแหน่นะครับแล้วก็ สะเดาอยู่สองมัดนะครับแล้วก็บะเขือสามสี่หน่วยนะครับแตงสามสี่หน่วยทั้งหมดหมอบอกว่า ร้อยหนึ่งครับ เออเขาก็เลยว่าโอ้กินคนเดียวบ่บ่เบิดดอกครับอ่ะแล้วก็ได้คืนสะเดาไป ไปกำหนึ่งนะครับไปกำหนึ่งนะฮะเพราะว่ากิน แค่อันเดียวก็หลายแล้วฮะก็คือว่ามันคือส่งสีขมนะ นะขมหลายแล้วว่าก็เลยคืนหมอไปอันหนึ่งครับ ก็สุดละในถุงนี้นะครับก็ เหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าบาทนะครับเจ็ดสิบห้าบาทนะอ่าลองเบิ่งนะฮะเนี่ยประมาณนี้นะ นะครับเนี่ยประมาณนี้ อันนี้คือร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่ง ครับสรุปมื้อนี้เงินสองร้อยนะครับเนี่ยได้เนื้อครึ่งกิโลนะครับแล้วก็ พวกเลือดดีแล้วก็ ขี้เพี้ยเนี่ยเขาแถมมานะครับแถมมาอันนี้เขาก็ต้องมาปรุงซุปอีกรอบหนึ่งนะครับ สรุปแล้วครับเงินสองร้อยนะครับได้เนื้อครึ่งกิโลนะครับแล้วก็ได้ผักอีกประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ โอเคครับมื้อนี้เราสิมาเฮ็ด เมนู ลาบนะครับอ่าโปรดติดตามนะครับอีกคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ